สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ จากที่ไปร้านกุหลาบมานะคะ เมื่อกี้ได้มาทั้งหมดนี่แหละค่ะ มาโชว์กันเลยนะคะ สี่ห้าต้นค่ะ เห็นป้ายเหมือนกันนี่ เหมือนกันหมดนะคะ สีแดง My Rose ค่ะ สีแดง My Rose สามต้น แล้วก็ได้มาอีก ชาลีมาเหรอคะ ชาลีมาเหรอ นี่ค่ะ อีกหนึ่งต้น อันนี้เขาบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็เลยเอามา เนี่ยเขาบอกว่าพิเศษอันดับหนึ่งเลยนะ ของโรซ่าเนี่ยนะคะ ก็เลยตามมาติดๆ งวดนี้ได้โรซ่ามาเลยค่ะ สี่ต้น ส่วนไอ้นี่ไอซ์บากุนะคะ เป็นสีขาว มันจะมีทั้งกุหลาบเลื้อยและไม่เลื้อยนะคะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเลื้อยหรือไม่เลื้อย ไม่เขียนบอกค่ะ จะเอามาลงกระถางไว้ก่อนนะคะ เห็นมันต้นเล็ก เห็นมันต้นเล็ก ไม่เขียนบอกเลยนะ ยก ยกดูตูดเมื่อกี้เห็นรากสีขาวๆโผล่มา ก็เลยจัดมาเลยค่ะ นะคะ สีขาวค่ะ เห็นบ้านไหนเขาก็มีนะคะ ส่วนไหนเขาก็มีก็เลยอยากได้ก็เลยจัดมาเลย My Rose ค่ะ โรซ่าออเรนทิสนะคะ เนี่ยค่ะ My Rose เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ นะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พลาสติกตรงนี้ก็แกะออกนะคะ ที่เขาพันๆมาเนี่ย สามต้นนี้จะปลูกลงดินที่เดียวกันนะคะ ส่วนอีกต้นนี้ก็จะปลูกลงดินเหมือนกัน แต่ว่าจะปลูกตรงโน้นค่ะเนี่ย สีชมพูตรงโน้นนะคะ ที่ว่างๆนั่นแหละค่ะ นะ สามต้น อ่า มาดูเลย นี่ใกล้ๆ แตกมาดีงามนะคะ เนี่ย แตกมาดีงาม โรซ่า นะคะ ส่วนต้นนี้ก็ดีงามเหมือนกันค่ะ ดินนี้เขาปลูกมาใหม่นะคะ ดินนี่ปลูกมาใหม่ พลาสติกตรงนี้แกะออกนะคะ แกะออก แกะออก กิ่งสวยงามค่ะ แต่อยู่กับเราเราจะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่เห็นที่เขาแตกๆมาแล้วก็โอเคค่ะ นี่ค่ะ ที่แตกๆมา ช่วงนี้ถ้าซื้อกุหลาบก็จะแตกประมาณนี้นะคะ ถ้าเดือนหน้านี่จะแตกใหญ่สวยงามกว่านี้ รอได้ก็รอไปก่อนนะคะ ไปมาเมื่อกี้ไมโรสเยอะมากเลยค่ะ ขายดีจังเลยเขาบอกว่าสูงประมาณเมตรกว่าๆนะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มเนี่ยค่ะ เขาเขียนรายละเอียดไว้ตรงนี้นะคะ ดอกแบบถ้วยๆหน่อยแล้วคาปุซากิ อันนี้ดึงออกมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้ต้องทิ้งนะคะ ที่เขาพันๆมาเนี่ย เนี่ยค่ะ ดินก็ยังใหม่อยู่ เห็นที่แตกๆมาอย่างนี้น่ะ ใหญ่เลยนะคะ กำลังงามเลยค่ะ นี่แตกมาตั้งสามกิ่งสามอันน่ะจะเอาไว้อันเดียวนะคะอันใหญ่นี้อันเล็กๆข้างๆจะเด็ดทิ้งค่ะ เด็ดทิ้งนะคะ จะเลี้ยงเฉพาะกิ่งใหญ่ไว้ นี่ข้างๆนี้สองอันนี้จะเด็ดทิ้งนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเด็ดก็ได้ไม่เด็ดก็ได้นะคะเสียดายก็ไม่ต้องเด็ดเราจะเลี้ยงกิ่งใหญ่เฉยๆนะคะ จะเลี้ยงกิ่งใหญ่ นี่ค่ะสามต้นเนี่ยโชว์เลยนะคะเพิ่งเอามาสดๆร้อนๆเลยค่ะไปมาเมื่อกี้เลย วันนี้ก็จะทำการปลูกนะคะจะทำการปลูก จะทำการปลูกอันนี้ใส่กระถางค่ะใส่กระถางไว้ ใส่กระถาง ถ้ามันโตแล้วค่อยลงดินก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ สวยพิเศษอยู่ค่ะนี่ค่ะ แตกกิ่งเขียวๆงามๆมาเลยเนี่ย ดินนี่ยังใหม่อยู่นะคะใช้ได้เลยปลูกได้เลย ค่อยๆเคาะอย่าให้มันแตกออกจากกันก็ได้ค่ะไม่เป็นไร ไม่ต้องให้มันแตกออกจากกันนะคะนี่ กิ่งเขียวๆเล็กๆงามๆดูมันกิ่งเล็กกิ่งอ่อนนะคะ เม็ดประมาณเม็ดสามสิบเซนสี่สิบเซนนะคะมันจะเขียนบอกแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้ามันต้นใหญ่แข็งแรงหลายปีมันก็จะต้นใหญ่ขึ้น โรซ่า นี่แหละค่ะที่ได้มาวันนี้นะคะ สีแดงสามต้นเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ มีปุ๋ยมีดินจะใช้ดินใหม่ปลูกนะคะเนี่ยดินใหม่ปุ๋ยแล้วก็อาบูรากาสึ นะคะเตรียมไว้เรียบร้อย จะปลูกตรงนี้ละค่ะเนี่ยสามต้นสีแดง หนึ่งสองสามต้นสีแดง เพราะว่ามันจะไม่สูงไม่ใหญ่มากก็จะปลูกใส่โซนนี้นะคะ นี่โซนนี้ยังว่าง นี่ค่ะสามต้นจะปลูกตรงนี้ อันนี้มันเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูเอเดงโรส อันนี้ก็สีชมพูสีครีมนี่แหละค่ะสีครีมแต่สวยหอมนะคะ นี่ค่ะจะปลูกใส่ตรงนี้ เดี๋ยวทำการขุดดินแล้วกันค่ะ เดี๋ยวทำการขุดดิน ขุดดินเก่าออกสักนิดนึงแล้วก็เอาดินใหม่โรยนะคะเอายาโรยก่อน เอายาโรยก่อน แล้วก็เอาขี้วัวโรยลงนิดนึงแล้วก็ขุดขุดอันนี้ต้องระวังสุดๆนะคะเนี่ยกำลังติดดอกเลยเนี่ย ดอกนี่สวยหอมมากนะคะ กำลังติดดอกเลยพวกนี้ไม่ใช่หญ้านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือขุดดินกันเลยค่ะ ลงมือขุดดินกันเลยนะคะ นี่จะปลูกสีแดงนี่แหละค่ะ สามต้น นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เดี๋ยวจะปลูกสีขาวใส่กระถางก่อนนะคะ สีแดงเอาไว้ที่หลังค่ะ แตกมาแล้ว โอ้มีรากเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ รากเยอะเลย เห็นไหมคะ รากยังสวยๆนะคะ รากกำลังแตกมาเลยค่ะ ปลูกใส่กระถางก่อนนะคะ ใส่ดินไปประมาณนี้ อันนี้ลงไป หัวกุหลาบให้โผล่พ้นดินขึ้นมา อันนี้มันจะสูงไป ตักดินออกหน่อย เราต้องเผื่อรดน้ำด้วยนะคะ เผื่อให้ขอบมันขึ้นมาหน่อย ดินนี้ผสมขี้วัวผสมปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ ปลูกกุหลาบง่ายๆค่ะ ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำปลูกเสร็จก็เอาไปรดน้ำนะคะ เขย่าเขย่าก่อนเสร็จเรียบร้อยค่ะ เหลือหัวกะโหลกไว้หน่อยนะคะเนี่ย หัวกะโหลก แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยปลูกกุหลาบในกระถาง ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ เนี่ย เอาไปตั้งในมุมที่โดนแดดนะคะ แล้วก็รดน้ำให้เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ